บ้านอิงเขาพร้อมครัวโรงจอดรถดาดฟ้าไว้นอนดูดาว ตื่นขึ้นมาจิบกาแฟแลเขาลูกใหญ่ๆกันที่โคกสำโรงลพบุรีครับ สวัสดีครับ วันนี้ผมบอลเอ็มสุขนะครับ วันนี้เราจะมารีวิวบ้านสวนอิงเขากันนะครับ กันที่อำเภอโคกสำโรงลพบุรีนะครับ บ้านสไตล์โมเดิร์นพร้อมดาดฟ้าจะเป็นยังไง เราไปดูพร้อมๆกันครับ บ้านหลังนี้นะครับบรรยากาศดีมากๆนะครับเพื่อนบ้านเยอะแยะก็จะตกแต่งเป็นสไตล์โมเดิร์นนะครับก็คือเป็น loft นะปูนเปลือยนะครับแล้วก็เจ้าของบ้านเดินระบบไฟให้เรียบร้อยนะครับ หลังนี้ สามสิบแปด ตารางเมตร หนึ่ง ห้องนอน หนึ่ง ห้องน้ำนะห้องน้ำแยกโซนเปียกโซนแห้ง เดี๋ยวเราไปดูห้องนอนกัน ประตูนี่โอ้โหยังใหม่อยู่เลยนะครับไฮไลท์ที่สำคัญของห้องนี้ก็คือ ตื่นขึ้นมาตอนเช้าเนี่ย